สำหรับคนที่เกิดวันอังคารการงานมีความไม่ชัดเจนค่ะมีความไม่แน่นอนสำหรับใครที่รอาการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือรอออเดอร์จากลูกค้าหรือสำหรับบางคนที่รอเรียกเข้าทำงานต้องบอกเลยค่ะว่าตอนนี้นะคะยังไม่ใช่จังหวะที่ดีจะค่อนข้างยากสิ่งต่างๆโปรเจกต์ต่างๆการรอคอยต่างๆอาจจะเลื่อนออกไปก่อน แต่สำหรับคนที่ทํางานกลางคืนหรืองานที่เกี่ยวข้องกับงานบันเทิงต่างๆงานจะดีมากๆเลยนะคะอีกอย่างหนึ่งถ้านับถืออะไรอยู่ก็ให้ไหว้สิ่งนั้นเช่นนับถือพระราหูนับถือผ้าแม่ต่างๆก็ให้ไหว้ให้บูชานะคะจะช่วยให้ในเรื่องของการงานโดดเด่นแล้วก็ช่วงนี้อีกอย่างหนึ่งที่ต้องระวังค่ะก็คือระวังคนที่เข้ามาในลักษณะของการตีสองหน้าต่อหน้าอย่างรับหลังอย่างนะคะระวังให้ดีนะคะการเงิน การเงินเข้าซ้ายออกขวาเลยค่ะอาจจะเป็นในเรื่องของการหมุนเงินคุณเองอาจจะกําลังมีความคิดอยากที่จะลงทุนอะไรบางอย่างเช่นลงทุนในเรื่องของการซื้อทรัพย์สินซื้ออสังหาริมทรัพย์หรือกําลังจะต้องตัดสินใจทําอะไรบางอย่างหรือเลือกที่จะหาช่องทางการเงินเพิ่มเติมแต่คุณก็จะสามารถควบคุมจัดการให้ผ่านพ้นไปได้นะคะความรักสําหรับคนโสด แนะนำว่าให้โสดไปก่อนนะคะเพราะไม่ใช่จังหวะเวลาที่ดีสําหรับการเริ่มต้นคบใครในช่วงจังหวะนี้ค่ะเพราะมันอาจจะนำมาซึ่งปัญหาติดติดขัดขัดความไม่ได้ดั่งใจหรือถ้ามีคนเข้ามาก็อาจจะไม่ตรงสเปคเราเท่าไหร่นักนะคะความรักสําหรับคนมีคู่อาจจะมีปัญหาระหองระแหงกันบ้างพยายามอย่าทำตัวออกนอกลู่นอกทางนะคะเพราะจะโดนจับได้ใครที่ มีความรับอะไรไว้ระวังโดนจับได้นะคะและจะทําให้คุณต้องมานั่งเสียใจทีหลังค่ะในเรื่องของสุขภาพไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงมากมายนักนะคะอาจจะมีในเรื่องของอาการภูมิแพ้บ้างเล็กๆน้อยๆอาจจะเป็นพราแพ้อาหารหรือแพ้ขนสัตว์ก็ต้องระวังให้มากนะคะโชคลาภไม่มีค่ะแต่ถ้าอยากเล่นเลขนำโชคของคุณคือเลขหนึ่ง